เจ้านกน้อยล่องลอยโผบิน จากแผ่นดินทะเลสีคราม ความเหงาเอ่ยเหมือนคอยเหยียดย่ำให้ทรมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทาย สู่จุดหมายที่ไกลลิบตา เพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้า อิ่มเอิบดวงมาน ดอกไม้แย้มกลีบ บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์มิร่วงโรยผ่านจากใจเราพ้อง จงมอบความรักด้วยใจภักดี มอบชีวีให้เธอคุ้มครอง ความหวังดีจงมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน เจ้านกน้อยล่องลอยโผบิน จากแผ่นดินทะเลสีคราม ความเหงาเอ่ยมันคอยเหยียดย่ำให้ทรมาน ฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทาย สู่จุดหมายที่ไกลลิบตา เพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้า อิ่มเอิบดวงมาน ดอกไม้แย้มกลีบ บานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์มิร่วงโรยผ่านจากใจเราพ้อง จงมอบความรักด้วยใจภักดี มอบชีวีให้เธอคุ้มครอง ความหวังดีจงมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน